สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้ครับนัดก็มาแนะนำนะครับรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับมีตั้งแต่รุ่น Kubota L3608 นะครับ Kubota L3218 Kubota L3408 ทั้งคู่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 313 0447 ครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นรถคูโบต้าพิมพ์นิยมทั้งนั้นเลยนะครับเป็นรถตระกูล L นะครับวันนี้ที่เอามารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกครับน้องก้าวขึ้นสตาร์ทเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบคันอีกทีนึงนะครับให้รีวิวการทำงานก่อนดูน้ำดูเครื่องระบบต่างๆนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้านะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT นะครับรถจดทะเบียนปี 55 นะครับเล่มทะเบียนครบนะครับเอกสารพร้อมนะครับ หน้าใบมีดเร็วนะครับ36 แรงม้าตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับขนาดเครื่องยนต์ 3 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับถ้าไม่ทำสีนะครับจะอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับส่วนถ้าทำสีปรับสภาพนะครับก็จะอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับลองเกียร์นะครับเกียร์เข้าง่ายนะครับเกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ เกียร์4ครับ ไป นะครับเกียร์4นะครับตัวนี้เป็นเกียร์เร็วนะครับเป็นเกียร์ shuttle ข้างตัวนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่เหมาะกับงานไร่นะครับงานสวนงานนาได้สบายๆนะครับ ผานจะเป็นผาน225นะครับ ที่น้องก้าวกำลังไถอยู่นี้เป็นเกียร์2 high นะครับ2กระต่าย ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับหรือสั่งจองออนไลน์ได้นะครับถ้าสภาพนี้อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับส่วนเก็บงานปรับสภาพทำสีใหม่รอบคันพร้อมแถมท่อซิ่งนะครับก็จะอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับคันนี้นะครับเป็น 36 แรงม้านะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับทีนี้จะเป็นงานดันกลับมานะครับ ควันแทบไม่มีเลยครับเสียงเฟืองท้ายเงียบๆนะครับคันนี้มีกระจังหน้านะครับด้วยนะครับ รถพร้อมใช้นะครับสมบูรณ์นะครับ ไปชนตอหน่อยดูโฟวินหน่อยแล้ว ทีนี้ก็จะดูระบบโฟวินนะครับ test ระบบโฟวินให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับไปเรื่อยๆนะครับวันนี้รีวิวแบบละเอียดหน่อยนะครับรถเข้ามาใหม่4คันนะครับวันนี้มารีวิวให้ชมกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ถึงเป็นคลิปแรกนะครับที่นัดกลับมาจากใต้นะครับมารีวิวนะครับการทำงานนะครับของรถไถให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ นะครับดูนะครับการทำงานของโฟวินนะครับล้อจะหมุนสลับกันนะครับโอเคนะครับสมบูรณ์ปกตินะครับระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับส่วนสภาพสึกโทรมสึกหรอตรงไหนบ้างนะครับก็จะพาลูกค้าไปชมนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องก้าวนะครับจอดรถให้เรียบร้อยนะครับเฟืองท้ายเงียบมากๆนะครับคันนี้นะครับ36แรงม้านะครับรถเล่มทะเบียนพร้อมปี55นะครับราคา 295,000 บาทนะครับรวมปรับสภาพเก็บสีเก็บงานนะครับ นี่อันนี้คือวิ่งไฮนะครับวิ่ง4ไฮนะครับถอยหลัง4ไฮ นะครับ ปั่นท้าย PTO ก่อน อย่าฝ่าปั่นเด้อปิดก่อน นะครับ ปั่นครับ นะครับปั่นท้าย PTO ปกติสมบูรณ์นะครับตัวนี้ก็คือรวมปรับสภาพเก็บงานให้พร้อมนะครับรถยังไม่มีการเก็บจุดรั่วซึมนะครับรถเพิ่งมาเลยนะครับจากบ้านลูกค้าเดิมๆเลยนะครับหูช้างหูท้ายนะครับแขนลากพ่วงได้มาครบนะครับไอตัวสลักนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับสลักที่มันมีรอยเชื่อมนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ สลักหูลากนะครับตัวนี้หางได้เป็นผาน 225E นะครับเฮฟวี่นะครับผานใบเต็มนะครับเป็นผานใบ22นิ้วนะครับยางนี่ยางหลังประมาณ 90% นะครับยาง 90% นะครับเป็นยางของดันลอปนะครับยางหน้าก็เป็นยางดันลอปเช่นกันนะครับ ยาง 80% นะครับ คันนี้นะครับใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,480 ชั่วโมงนะครับ 1,480 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวน้องก้าวโยกล้อหน่อยโยกดูลูกปืนล้อหน้าหน่อยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็รวมตรวจเช็คนะครับลูกปืนล้อต่างๆให้นะครับก็มีลูกหมากนะครับที่มันหลวมอยู่เพราะรถเพิ่งมานะครับยังไม่ทันได้เก็บสภาพเลยหน้าใบดันดินเต็มนะครับอ่ะ ตัวนี้ถ้า 295,000 ก็รวมแถมทั้งท่อซิ่งให้นะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นลูกใหม่นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเดิมๆ นะครับเครื่องยังไม่เคยรื้อนะครับไม่เคยแกะนะครับอ่ะขอดู ความหลวมไอนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ คลัตช์มีการเปลี่ยนคลัตช์เรียบร้อยนะครับระบบเกียร์นะครับทำงานสมบูรณ์นะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ปกตินะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับการันตีเกียร์เข้าง่ายนะครับสมบูรณ์เรื่องเกียร์นะครับเพราะว่าวันนี้เราจะรีวิวในการต่อเกียร์ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ บางทีไม่ได้ทดสอบเกียร์ไป1 2 3นะครับลูกค้าก็อาจจะว่าเกียร์มันเข้าได้ทุกเกียร์หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับก็ทดสอบให้ดูนะครับตัวนี้ 295,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้นะครับเป็น L3608 อ่ะตัวถัดมาครับ L3218 นะครับ ตัวนี้รถสวยๆเลยครับรถใช้งานนะครับตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้ลูกค้าเอาไว้ใช้งานในสวนนะครับรถใช้งาน625ชั่วโมงครับลูกค้านะครับใบมีดเร็วมากนะครับจดทะเบียนปี62เล่มทะเบียนครบนะครับเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับรถปีใหม่ๆ2ปีเองครับลูกค้าคันนี้นะครับยาง 95% นะครับตัวนี้นัดการันตีนะครับสภาพให้ถึง 99% เลยนะครับ2นะครับเกียร์นะครับ3ครับ ที่ใช้นี่เป็นเกียร์เต่านะครับ3นะครับ4นะครับเกียร์เข้าง่ายนะครับปกติสมบูรณ์นะครับทีนี้เข้าเป็นกระต่ายนะครับฝากไว้ที่เกียร์2 high นะครับในการไถนะครับตัวนี้เป็น L3218 นะครับรถรุ่น L นะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนะครับจะเท่าๆกันกับ4018เลยนะครับ2เพลา 4 wheel นะครับผานใหม่ๆนะครับผานแทบไม่ได้ลงดินเลยนะครับตั้งแต่ลูกค้าซื้อมานะครับ ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับ 360,000 บาทเล่มทะเบียนครบนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์นะครับมีดันดินหน้านะครับมีเวทถ่วงล้อหลังนะครับแล้วก็มีผานพวนนะครับเป็นผาน5ใบนะครับราคา 360,000 บาทนะครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกครับ สนใจนะครับใครสนใจคูโบต้า L3218 ตัวนี้นะครับสามารถมาดูรถได้นะครับหรือโทรสั่งจองออนไลน์ได้นะครับรถสภาพสวยมากนะครับคันนี้นัดการันตีสภาพให้ถึง 99 98% ได้เลยนะครับส่วนสึกหรอน้อยมากนะครับรถ2ปีนะครับรถ2ปีส่วนสึกหรอน้อยมากนะครับ ดูว่างานดันเขาจะดีนะครับเพราะว่า1นะครับเรามีเวทถ่วงล้อนะครับงานดันมันก็จะล้อจะไม่ฟรีทิ้งนะครับทำให้ไม่เปลืองดอกยางนะครับทีนี้ก็จะชนตอนะครับเพื่อดูรีวิวกันเพื่อดู four wheel กันนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับเป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับทีนี้ดู four wheel นะครับ เมื่อกี้ขนาดน้องก้าวไม่ได้ใส่ four wheel ไปนะครับเพราะว่า มันมีเวทนะครับล้อไม่ฟรีทิ้งเลยนะครับทีนี้ดู four wheel นะครับ32นี่ four wheel ทำงานปกติสมบูรณ์นะครับเฟืองท้ายเงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกัน เลยนะครับ เปิดไฟหน่อย นะครับระบบไฟเป็น LED Daylight นะครับระบบไฟต่างๆนะครับสีสันสวยๆเลยนะครับสีเดิมๆสดๆเลยนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ3218นะครับ DT นะครับรถจดปี62นะครับลูกค้าเดิมใช้งานแค่ตัดหญ้านะครับ คลัตช์นิ่มๆนะครับ เกียร์เข้าง่ายๆนะครับสภาพสึกหรอน้อยมากๆนะครับคันนี้นะครับ L3218 นะครับ มาดูชุดท้ายนะครับ หางนะครับเป็น DH225C นะครับผานแทบไม่ได้ลงดินเลยครับ ผานแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ปั่นท้ายหน่อยนะครับเพลาท้าย PTO เต็ม โอเค แขนลากได้ครบนะครับคันนี้นะครับหูช้างไม่สึกนะครับรอยเปลี่ยนซีลยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับ accessory ครบนะครับไฟท้ายไฟสปอตไลท์แผ่นหลังคาเดิมๆนะครับรถสวยๆนะครับปี 62 ยางคู่ตัวนะครับยางมากับตัวรถเลยนะครับ 360,000 บาทนะครับ ดูชั่วโมงการทำงานนะครับ652 ชั่วโมงนะครับ 652.9 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงแท้นะครับ ท่อนคลัตช์นะครับมีรอย ตัดท่อนเรียบร้อยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ QC Mark เดิมนะครับลูกหมากนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับ หน้าใบดันนะครับสียังไม่ทันหลุดนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวพาลูกค้าชมแต่ละจุดนะครับแบตมาคู่กับตัวรถนะครับเป็นแบตเตอรี่ FB นะครับแน่นๆนะครับ ลูกหมากยังแน่นๆอยู่เลยนะครับรถชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวไปโยกทางนู้นหน่อย นะครับ แน่นๆนะครับ น้ำหม้อน้ำนะครับ เร่งเร่ง น้ำนิ่งๆเลยครับหม้อน้ำก็ใหม่ๆนะครับนี่สมบูรณ์เลยครับรถชั่วโมงแท้นะครับแถมน้องจิ้งจกให้ตัวหนึ่งนะครับ QC Mark ครบ นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับ QC Mark เครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับสีสันห้องโดยสารนะครับสีสวยๆเดิมๆนะครับนี่สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับมีราวกันตกให้พร้อมนะครับสีหัวนะครับเดิมๆนะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้คือ Kubota L3218 รถจดปี 62 นะครับรถใช้งานแค่ 2 ปีใช้งาน 652 ชั่วโมงครับ3สูบ2เพลา4 wheel นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา 360,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสนใจติดต่อมาได้ที่ 0918611191 นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่3นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับเป็นตัว DT นะครับไม่ใช่ตัว DI นะครับ พอดีสติกเกอร์มันหมดนะครับก็เลยใส่เป็นทำเป็นโฉม DI ให้นะครับแต่หน้าเล่มจริงๆเป็นตัว DT นะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็น 3408 ตัว DT นะครับเป็นรุ่น ตัวผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปี 51 นะครับคันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับดูระบบเกียร์2นะครับ3ครับเกียร์เข้าง่ายนะครับ4ครับ เฟืองท้ายเงียบๆนะครับคันนี้นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับยางใหม่4เส้นนะครับยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับ 220,000 บาทนะครับเป็นคูโบต้า L3408 ตัว DT นะครับ ก็จะนะครับวางผานไถนะครับ นะครับเฟืองท้ายเงียบๆนะครับ3สูบ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นรถสำหรับเกษตรกรที่งบน้อยนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานตัดหญ้าในสวนนะครับได้สบายๆนะครับเกียร์เงียบๆนะครับคันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมปี51นะครับ รถถือว่าสมบูรณ์นะครับยางก็ใหม่ๆทั้ง4เส้นนะครับราคา 220,000 ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนยางใหม่ปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับแล้วก็มีประกันเครื่องยนต์นะครับ3เดือนนะครับ นี่ครับงานดันนะครับ ระบบโฟวินต่างๆทำงานนะครับสมบูรณ์นะครับ เสียงเร้าใจมากครับคันนี้นะครับ <coughs> ดูโฟวินครับ นะครับโฟวินทำงานนะครับสลับกันนะครับ โอเค คลัตช์ดีนะครับถ้า คลัตช์ไม่ดีเนี่ยเวลาที่เราปล่อยคลัตช์ในล้อมันจะไม่หมุนนะครับหรือรถมันจะ ไม่ดับนะครับอันนี้ก็คือล้อหมุนคือคลัตช์ดีนะครับในการฉุดการดันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ34คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็น34โฉม DI นะครับท่านใดที่จะจองออนไลน์นะครับบอกเลยว่าเป็น34โฉม DI นะครับตัวนี้ราคา 220,000 เพราะว่าราคาเดียวกันนะครับ อันนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวน6ใบนะครับผานพวน6ใบ มาดูสภาพรอบๆกันนะครับ ระบบยกไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ผานนะครับใบสวยๆทั้ง6จานนะครับ เอาหางลงครับ แขนหลังชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพลาท้าย PTO ไม่ได้ใช้งานเลยครับเต็มๆนะครับ หมุนปั่นปกติ โอเค ดูหูท้ายนะครับไม่สึกนะครับ แขนหลังนะครับทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ทีมงานเราจัดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนปรับตั้งนะครับแขนกลางแขนปรับตั้งซ้ายขวาโซ่ข้างนะครับหรือว่าแขนยกนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟนะครับไฟต่างๆนะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยแผ่นกระจกใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ยกลูกปืนล้อหน่อยครับ เช็คแล้วนะครับล้อหน้าแน่นๆนะครับ โอเคครับสมบูรณ์นะครับ มาดูชั่วโมงนะครับในด้านชั่วโมงการทำงานนะครับอันนี้คือ control นะครับสีต่างๆนะครับเราเก็บให้ใหม่นะครับใช้งานที่ 2,216 ชั่วโมงนะครับ 2,216 ชั่วโมงนะครับ ใหม่แท้นะครับ เร่งหน่อยครับ โอเค น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องนะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ โซลินอยเปลี่ยนใหม่นะครับแบตนะครับเป็นลูกนี้นะครับแบตมือสองนะครับแบตมือสองนะครับ ก็ตรวจเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้พร้อมขายพร้อมส่งได้เลยนะครับสำหรับ L3408 ตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 220,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับแผ่นหลังคาก็เปลี่ยนใหม่ทำสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับมาในตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับที่เข้าใหม่นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับตัว DT เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับใส่โครงหลังคา L3608 นะครับแผ่นหลังคา L3608 นะครับยางใหม่4เส้นนะครับตัวนี้ราคา 220,000นะครับ ระบบไฮดรอลิกแจ๋วนะครับสมบูรณ์นะครับ รถจดทะเบียนปี51เหมือนกันนะครับตัวนี้ลองระบบเกียร์นะครับเกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3เกียร์4ครับเวลาเข้าเกียร์เราก็สะบัดมือเลยครับ ซึ่งจะเข้าง่ายนะครับการใช้รถการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะวิ่งดูนะครับเพราะว่าผานไม่ได้ตั้งไว้นะครับวิ่งดูระบบโฟวินนะครับดูระบบเฟืองท้ายนะครับต่างๆก็เงียบดีนะครับเงียบดีเลยนะครับเฟืองท้ายต่างๆก็เงียบดีเลยนะครับทีนี้ก็จะเป็นงานดันกลับมานะครับตัวนี้เป็นรถ3สูบ2เพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับ นะครับรถเหมาะใช้งานในสวนในไร่นะครับในฟาร์มได้นะครับไปดันดินดันหญ้าตัดหญ้าได้นะครับตัวนี้นะครับหรือว่าไปไถนานะครับใช้งานปีเดียวก็คืนทุนแล้วครับ34ซื้อไปนะครับซ่อมไปนะครับก็เป็นรถของเรานะครับคือรถพวกนี้นะครับสภาพรถก็คือ10ปีขึ้นนะครับ10ปีขึ้นนะครับเราก็มาตรวจเช็คเก็บพวกลูกหมากเก็บจุดรั่วซึมต่างๆนะครับแต่ว่าระบบภายในนะครับเราไม่ได้ จัดเก็บเพราะว่าระบบภายในก็ขึ้นอยู่กับการสึกหรอของตัวรถเหมือนเดิมนะครับรถเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับทำงานได้ต่างๆได้สมบูรณ์นะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้ก็ราคา 220,000 บาทนะครับดูนะครับระบบโฟวินนะครับ โอเคครับผม34แรงม้านะครับตัวนี้ใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับเก็บงานทำสีนะครับตรวจเช็คเก็บจุดรั่วซึมนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับเก็บระบบให้พร้อมใช้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เฟืองท้ายก็เงียบๆนะครับตัวนี้สลักเกียร์หน้าก็ดีให้เรียบร้อยนะครับไม่หลวมไม่แกว่งไม่ไกวนะครับ <coughs> ตัวนี้ได้เป็นผาน5นะครับ ผาน5ใบเต็มทั้ง5ลูกนะครับจานเต็มทั้ง5ลูก อ่ะปล่อยคัดเลย นะครับ อ่ะดึงไม่ออกนะครับไม่เคยใช้งานนะครับ ก้าวมาดึงให้นะครับดูแขนท้ายนะครับ แขนข้างนะครับโซ่ข้างนะครับแขนกลางนะครับแล้วก็แขนปรับตั้งซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพลาท้ายไม่เคยใช้งานนะครับ ครับเต็มๆเลยนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับลังเครื่องมือไฟสปอตไลท์ต่างๆนะครับครบนะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,218 ชั่วโมงนะครับ 2,218 ชั่วโมงนะครับ ล้อหน้าคานหน้าเช็คให้เรียบร้อยนะครับแน่นๆนะครับ ยางหน้ายางหลังใหม่นะครับยางหน้าเป็นของ BKT นะครับยางหลังเป็นของสยามมิตรนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับของ 3K นะครับ MI นะครับแบตเตอรี่ MI นะครับตัวนี้ นะครับกรองโซล่านะครับต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องนะครับกรองไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ นะครับเครื่องแน่นๆนะครับ ไม่มีไอนะครับ ฝาหม้อน้ำเปิดไม่ออกอ่ะ ออกปะงัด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 ออก นะครับดูว่าน้ำไม่มีดันออกนะครับ ก็คือเราเปิดออกมาแล้วมันดึงไม่ออกนะครับ ว่าเป็นนะว่าเป็นนะ โอเคนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือ2นะครับวันนี้เรารีวิวตั้งแต่คูโบต้า L3408 2 คันนะครับคูโบต้า L3218 คูโบต้า L3608 นะครับท่านใดที่สนใจคันไหนนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้หรือนัดเข้ามาดูรถได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นถนนทางออกมาอำเภอพังโคนนะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอหรือลูกค้านะครับจับ GPS มาได้นะครับที่พิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอพิกัดจะมาถึงที่หน้าร้านพอดีเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับรถทุกคันเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ถ้ารถไม่เกิน7ปีนะครับเราสามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมนะครับท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ